พรรคประชาชนพม่าไปไม่เป็นไปถามธนาธรธนาธรบอกไม่เกี่ยวกัน
ให้เรื่องสภาเขาว่าไปเพราะว่าเขาดูยิ่งกว่านั้นธนาธรบอกว่าต้องไปดูเลยว่าอย่าให้องค์กรอิสระเนี่ยมันมีอำนาจมากเกินไปกะจะเล่นงานศาลรัฐธรรมนูญกะจะเล่นงานปปช.เพราะอะไรจะมาตรวจสอบจริยธรรมมีสสของอดีตพรรคก้าวไกลอยู่ 44 คนคอกำลังจะขึ้นเขียงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 112 จะเข้าข่ายล้มล้างจะผิดจริยธรรมไหมคืออันนี้จะร้ายแรงกว่ายุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองเพราะอันนี้ถ้าส่งศาลฎีกาปุ๊บถ้าผิดตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตศาลเดียวกับคุณเอปารินานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณธนาธรจึงบอกว่าไม่เกี่ยวพวกนี้องค์กรอิสระไม่ควรจะเข้ามายุ่งกับการเมือง
อืม อื ม เธอโลกใบนี้เขามีองค์กรอิสระกันนะเขาเป็นความเขามีอิสระนะพวกเธอชอบไปแทรกแซงองค์กรอิสระพอ
อืมอืมอืม ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้ดังใจพวกเธอก็จะยุบ
แล้วคุณธนาธรเนี่ยโดนศาลตัดสินให้ยุติทางการเมืองไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
ธนาธรทำไมพูดทุกวันเลยอะเหมือนกับคุณยังเสพติดการเป็นนักการเมืองหรือไงเขา
อืม
อืม
ให้คุณหยุ
อืม
ดสัก10 ปี ใช่ไหม
ก็ห้ามไม่ได้ห้ามพูดนี่
อืม
ทำไมพูดมากกว่าแต่คุณออกมาแสดงบทบาทความคิดเห็นความเห็นอะไรทั้งหลาย
อ่าอ่าอ่า
มากกว่าหัวหน้าพรรคอีกอะ
ค่ะ
คุณเป็นสมาชิกพรรคไหมเนี่ย
อืม
เป็นไม่ได้
สมาชิกก็ไม่ได้เป็น
ใช่
ตำแหน่งก็ไม่มีแล้วทำไมพูดทุกวันเลยอะ
ใช่